ถ้ากบตัวผู้นะครับไม่ยอมกอดนะครับในขณะที่กบตัวเมียยังพร้อมอยู่นะครับก็ ส่วนมากก็มักจะเกิดจากช่วงที่ฝนตกชุกหรือฝนตกนะครับผมจะไม่ไม่นำกบผสมพันธุ์นะครับเพราะว่าหนึ่งกบอาจจะไม่ค่อยกอดตัวเมียนะครับตัวผู้สองก็คืออาจจะไข่น้อยนะครับสามคือไข่ออกมาแล้วนะครับอัตราการฟักก็จะน้อยเนื่องจากว่าไม่มีแดดนะครับหรือฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับโดนฝนหรือไม่มีแดดนะครับก็อาจจะ ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้มา พบกันในช่วงเช้าๆนะครับผมบรรยากาศก็ ฝนตกตลอดนะครับผมช่วงนี้นะครับผมก็มีหลายๆท่านนะครับผมที่ สอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ กบตัวผู้นะครับไม่ยอมกอดกบตัวเมียนะครับผมเวลา จับลงบ่อผสมพันธุ์แล้วนะครับผมกบตัวผู้ไม่ยอมกอดนะครับทั้งที่ เคยเอาผสมพันธุ์มาแล้วนะครับผมใน ช่วงแรกๆหรือเคยผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับที่ นำกบลงผสมพันธุ์นะครับอาจจะเป็นครั้งที่สองที่สามหรือที่สี่ก็แล้วแต่นะครับผม ตัวเมียพร้อมนะครับแต่ว่าตัวผู้ไม่กอดนะครับทำยังไงนะครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนำประสบการณ์นะครับมา แลกเปลี่ยนกับหลายๆท่านนะครับที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของกบตัวผู้ไม่ยอมกอดนะครับผมก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องดูสภาพของกบตัวเมียด้วยนะครับว่าว่ากบตัวเมียพร้อมไหมนะครับผมเพราะว่าในส่วนของกบตัวเมียนะครับต้องต้องพร้อมนะครับผมถึงจะ ไข่นะครับถ้าเกิดกบตัวเมียไม่พร้อมนะครับตัวผู้ก็มักจะไม่ค่อยกอดหรือกอดนะครับกอดไปสักพักแล้วโดยสัญชาตญาณนะครับถ้าตัวผู้กอดแล้วนะครับเขารู้ว่าตัวเมียไม่พร้อมไข่นะครับเขาก็จะจะปล่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเมียพร้อมไข่แต่ว่าตัวผู้นะครับไม่พร้อมนะครับอันนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับผมอันนี้ก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ สอบถามเข้ามานะครับแต่วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมา มาแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โดยส่วนมากแล้วนะครับผมถ้ากบตัวผู้นะครับไม่ยอมกอดนะครับในขณะที่กบตัวเมียยังพร้อมอยู่นะครับก็ ส่วนมากก็มักจะเกิดจาก อายุของกบนะครับอันนี้คือคือพูดถึงกบที่ยังไม่เคยกอดเลยนะครับก็คืออายุของกบจะค่อนข้างมีส่วนนะครับเช่นกบตัวผู้นะครับอายุนะครับ กบจะเริ่มกอดก็คือประมาณหกเดือนก็จะเริ่มกอดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้น้ำเชื้อแข็งแรงหน่อยก็ประมาณแปดเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีนะครับสำหรับกบตัวผู้นะครับผมถึงจะเริ่มกอดตัวเมียนะครับอันนี้กรณีกบหนุ่มเนาะนะครับแต่คราวนี้นะครับกรณีกบที่เคยผสมพันธุ์มาแล้วหรือกบอายุแปดเดือนขึ้นไปหรือ กบหนึ่งปีขึ้นไปแล้วนะครับผ่านการผสมพันธุ์มาแล้วอาจจะ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมแต่ตัวผู้ไม่ยอมกอดนะครับก็คือโดยส่วนมากนะครับโดยสภาพอากาศนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกถ้าอากาศเย็นนะครับผมอากาศเย็นแล้วฝนตกชุกนะครับกบตัวผู้ก็มักจะ ไม่ค่อยกอดนะครับมันจะต่างกันกับในช่วงต้นฤดูที่อากาศร้อนอบอ้าวแล้วมาโดนฝนนะครับก็นี่กบตัวผู้จะกอดกบตัวเมียนะครับหรือกบตัวผู้จะกอดกันเองนะครับเราลองลองสังเกตนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่วันไหนนะครับที่อากาศร้อนแล้วเราเปลี่ยนน้ำนะครับสังเกตนะครับวันไหนถ้าเราเปลี่ยนน้ำให้อาหารนะครับ กบตัวผู้จะกอดกันนะครับมักจะกอดกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาได้น้ำใหม่นะครับสภาพอากาศร้อนแล้วไม่ได้น้ำใหม่นะครับทำให้กบตัวผู้มักจะกอดกันเองหรือกอดตัวเมียนะครับคราวนี้นะครับในช่วงนี้นะครับฝนค่อนข้าง ตกชุกนะครับทำให้ กบตัวผู้นะครับไม่ยอมกอดกบตัวเมียนะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศนะครับถ้าอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นหรืออากาศหนาวหรือฝนตกชุกนะครับตลอดนะครับ สองสาม วันติดต่อกันหรือฝนตกตลอดเลยนะครับมืดครึ้มตลอดนะครับอากาศเริ่มค่อนข้างเย็นนะครับเพราะว่าฝนนะครับก็ทำให้กบตัวผู้นะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ยอมกอดกบตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาก็คือ นำกบนะครับเข้า ท่อซีเมนต์ไว้แบบนี้นะครับ นะครับก็เพื่อรักษาอุณหภูมิของกบนะครับลองดูนะครับผมก็คือลองจับกบตัวผู้นะครับโดยเฉพาะนะครับกบที่ไม่ยอมกอดก็คือส่วนมากกบตัวผู้ที่เลี้ยง ที่โล่งแจ้งนะครับในอาจจะเป็นในบ่อแบบนี้นะครับ นะครับในบ่อโล่งแจ้งแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือกบตัวผู้ที่ผมจับออกมาจากจากท่อนะครับเพื่อมาให้อาหารนะครับผมมาให้อาหารเพราะว่ากบชุดนี้ก็คือไม่ได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับผมถ้าจะนำผสมพันธุ์อีกก็คือต้องจับเข้า ท่อซีเมนต์นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับคราวนี้นะครับ กบนะครับส่วนมากนะครับกบพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ผสมพันธุ์ก็คือส่วนมากก็คือจะอยู่ในท่อซีเมนต์หรือใน ในบ่อตรงนี้นะครับจะเวียนหัวนิดนึงเนาะในบ่อตรงนี้นะครับผมแต่บ่อตรงนี้จับออกแล้วเพื่อให้อาหารนะครับในบ่อตรงนี้ก็คือเป็นกบตัวผู้นะครับถ้าใครดูคลิปผมที่ผ่านมานะครับผมหลายๆคลิปเนาะเป็นบ่อกบตัวผู้แล้วก็จะใช้ฝาปิดนะครับเนี่ยฝานี้จะปิดตลอดนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิของเขานะครับถ้าเกิดเราไม่มีบ่อตรงนี้นะครับ เราก็เอาไว้ใน ท่อซีเมนต์ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าในท่อซีเมนต์มันจะรักษาอุณหภูมิได้ดีนะครับ ในท่อซีเมนต์นี้ก็จะมีกบตัวเมียนะครับส่วนมากนะครับในท่อซีเมนต์ตรงนี้นะครับผมจะเลี้ยงกบตัวเมียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในช่วงฝนตกชุกนะครับก็คือจะ นำกบตัวผู้นะครับเข้ามา เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นี้นะครับเพราะว่าในบ่อซีเมนต์นี้นะครับเราสามารถรักษาอุณหภูมิของกบได้นะครับกบนะครับจะผสมพันธุ์ดีก็คืออากาศร้อนอบอ้าวนะครับในเมื่ออุณหภูมิร่างกายร้อนนะครับอายุอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะครับร้อนอบอ้าวแล้วเราจับลงบ่อผสมพันธุ์นะครับอาจจะเป็นบ่อแบบนี้นะครับบ่อปูนกระชังบกหรือบ่อพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเขามาเจอน้ำใหม่นะครับน้ำใหม่ที่อาจจะดูดบาดาลขึ้นมาใหม่หรือน้ำฝนหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเย็นนะครับมันจะกระตุ้นทำให้กบนะครับมัน กบตัวเมียท้องนะครับไข่จะแก่แล้วตัวผู้มันก็กระตุ้นให้เขานะครับ ต้องการที่จะผสมพันธุ์นะครับเพราะนั้นนะครับสภาพอากาศมีผลอย่างมากนะครับเพราะนั้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมหลายๆคลิปเห็นว่าช่วงที่ฝนตกชุกหรือฝนตกนะครับผมจะไม่ไม่นำกบผสมพันธุ์นะครับเพราะว่าหนึ่งกบอาจจะ ไม่ค่อยกอดตัวเมียนะครับตัวผู้สองก็คืออาจจะไข่น้อยนะครับสามคือไข่ออกมาแล้วนะครับอัตราการฟักก็จะน้อยเนื่องจากว่าไม่มีแดดนะครับหรือฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับโดนฝนหรือไม่มีแดดนะครับก็อาจจะ ตายในหนึ่งถึง สองวันนะครับลูกอ๊อดนะครับ เพราะนั้นนะครับผมก็ สำหรับช่วงไหนฝนตกนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับฝนตกตลอดนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่อง กบตัวผู้ไม่ยอมกอดนะครับก็แนะนำว่าลองจับกบตัวผู้นะครับมาไว้ในท่อแบบนี้แล้วปิดฝานะครับปิดฝาอาจจะใช้กระเบื้องหรือสังกะสีก็ได้นะครับผมปิดฝาไว้นะครับก็เปลี่ยนน้ำให้อาหารปกตินะครับอาจจะเปลี่ยนน้ำวันละครั้งหรือ สองวันต่อครั้งนะครับ กรณีถ้ามันเยอะนะครับเพราะว่าท่อนี้ก็อาจจะรับได้นะครับประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับกรณีถ้าสมมติว่ากบเยอะนะครับประมาณห้าสิบนี้ต้องเปลี่ยนน้ำเช้าเย็นนะครับแต่ถ้าเกิด กบน้อยนะครับประมาณยี่สิบหรือสามสิบตัวอาจจะเปลี่ยนน้ำวันละครั้งนะครับหรือสองวันต่อครั้งนะครับเปลี่ยนน้ำก่อนให้อาหารนะครับการเปลี่ยนน้ำกบนะครับทุกเช้านะครับในในท่อนี้นะครับมันจะเป็นการกระตุ้นกบนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในท่ออากาศร้อนอบอ้าวนะครับแล้วมาเจอน้ำใหม่ในทุกวันทุกวันมันก็เป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นถ้ากบตัวเมียมันก็กระตุ้นให้ไข่มันแก่ถ้ากบตัวผู้มันก็กระตุ้นให้เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับเพราะนั้นนะครับ การจับกบนะครับลงบ่อนี้นะครับผมก็จะช่วยให้ กบตัวผู้นะครับผม พร้อมในการผสมพันธุ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมครับผมคราวนี้มาดูนะครับกบในท่อนะครับเนี่ย อันนี้เป็นกบตัวเมียนะครับที่ผสมพันธุ์ไปแล้ว สามสี่ ครั้งนะครับอันนี้ก็เตรียม จับออกนะครับจับออกมาบ่อปูนนะครับเพื่อ ขุนเขานะครับเพื่อ ให้อาหารนะครับเก็บไว้ใช้ในปีหน้านะครับอันนี้ก็ตัวค่อนข้างผอมแล้วนะครับผมอันนี้เป็นกบปีนี้นะครับผมกบปีนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูอีกบ่อนะครับ ชุดนี้อันนี้เพิ่งปล่อยน้ำออกนะครับชุดนี้ยังอ้วนท้วนอยู่นะครับเพิ่งเอาไข่สาม สามสี่ครั้งแล้วนะครับผมก็คงเอาไข่ได้อีกประมาณหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งถึงสองครั้งเดี๋ยวรอดูสภาพก่อนนะครับเพราะว่ากบยัง ค่อนข้างที่จะ พร้อมอยู่นะครับตัวยังอ้วนแล้วก็ข้างลำตัวยัง สักๆอยู่นะครับก็มีบางตัวที่ที่ผอมแล้วนะครับตัวไหนผอมแล้วก็ไม่เอาไข่เนาะส่วนตัวไหนที่ยังอ้วนพร้อมอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยคัดเลือกมาไข่นะครับ ก็ส่วนมากตัวเมียก็จะเอาไว้ในในบ่อนี้นะครับผมผมก็เคยทำคลิปไว้อยู่นะครับเกี่ยวกับการเก็บรักษากบพ่อแม่พันธุ์นะครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับโดยเน้นในการเก็บในท่อซีเมนต์นะครับอันนี้เป็นกบตัวเมียนะครับผม ก็เก็บไว้นะครับ นี้เป็นบ่อตัวผู้นะครับอันนี้ผมเพิ่ง จับออกไปแล้วนะครับผมบ่อตัวผู้อันนี้คือจับออกไปแล้วนะครับจับออกเพื่อ ขุนอาหารนะครับขุนอาหารแล้วเวลาจะนำผสมพันธุ์ค่อยเอากลับมาไว้ในบ่อนี้นะครับผมเพิ่งเพิ่งจับออกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวผู้นะครับที่ที่จับออกนะครับจับออกมาขุนอาหารนะครับ เป็น บ่อพวกนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือบ่อที่จับออกจากบ่อนี้นะครับผม จับออกจากบ่อนี้แล้วก็บางบ่อก็อยู่ฝั่งโน้นก็คือกบที่ติดเชื้อนะครับ กบที่ติดเชื้อแบคทีเรียก็คือรักษาหายแล้วนะครับผม นี่ก็คือหายเป็นปกตินะครับที่ใช้ปูนขาวแล้วก็เกลือนะครับหว่านนะครับ สามสี่วันนะครับมันหายก็คือจับลงบ่อนี้นะครับก็มาขุนมาให้อาหารนะครับผมก็ตอนนี้ก็หายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกบตัวผู้นะครับที่เพิ่งจับออกนะครับอันนี้เป็นบ่อตัวผู้นะครับที่ผมใช้เก็บตัวผู้แล้วก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวจะใช้กระเบื้องนะครับ ทั้งสามบ่อเลยนะครับ อันนี้ก็จับออกไปแล้วนะครับผม นะครับปกติก็คือเก็บตรงนี้นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิเพราะนั้นนะครับการเก็บรักษากบ พ่อแม่พันธุ์นะครับอุณหภูมินะครับก็มีส่วนสำคัญ นะครับอันนี้ก็คือตัวที่จับออกมานะครับ เอามาดูที่เพิ่งจับออกมาใหม่ๆนะครับเนี่ยเป็นชุดนี้นะครับ กบชุดนี้ก็คือเพิ่งจับออกมาจากบ่อนะครับเป็นกบ ตัวผู้นะครับตัวก็ยังค่อนข้างเหลืองอยู่นะครับสังเกตนะครับตัวที่จับออกมาก่อนนะครับเนี่ยตัวจะเริ่มดำนะครับแต่ตัวที่จับออกมาที่หลังนะครับเพิ่งเพิ่งจับออกมานะครับเมื่อเช้านะครับตัวก็จะออกเหลืองๆอยู่นะครับสังเกตนะครับถ้ากบตัวผู้เหลืองนะครับ กล่องเสียงนะครับยัง ยังดำอยู่นะครับแสดงว่าเขายังพร้อมผสมพันธุ์อยู่นะครับเพราะว่ากบยังร้องอยู่นะครับอันนี้จับออกมาก็ยังร้องนะครับตัวเขาก็จะเหลืองนะครับเพราะนั้นนะครับเวลาเราเก็บใน ท่อซีเมนต์นะครับ หลายๆท่านก็ลองดูนะครับลองดูเนาะนะครับกรณีที่เจอปัญหากบตัวผู้นะครับไม่ยอมกอดกบตัวเมียก็ลองจับเข้า ท่อซีเมนต์ดูนะครับประมาณ สี่ห้า วันหรือประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับโดยการเปลี่ยนน้ำให้อาหารปกตินะครับแล้วค่อยจับมาลงบ่อผสมพันธุ์อีกครั้งหนึ่งลองดูนะครับผมจะเห็นว่าสีของกบนะครับเนี่ยสังเกตในบ่อนี้เอาออกมานานแล้วนะครับสีกบก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ว่ากบที่เก็บในท่อนะครับเขาก็ยังเป็นกบสีเหลืองนะครับพร้อมนะครับเพราะว่ากบตัวผู้ถ้าพร้อมก็คือตัวเขาจะออกเหลืองๆนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ตัวเมียต้องพร้อมนะครับคำว่าตัวเมียพร้อมก็คือ ข้างลำตัวของตัวเมียจะต้อง สากนะครับเพราะว่าข้างลำตัวสากหมายถึงว่า ตัวเมียยังพร้อมผสมพันธุ์อยู่นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดตัวผู้ไม่กอดเราวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆก็คือ จับมาเข้า บ่อซีเมนต์แค่นั้นนะครับปิดฝานะครับถ้าเกิดไม่ใครไม่มีบ่อซีเมนต์เป็นบ่อปูนหรือ ถังหรือโอ่งหรืออะไรก็ได้นะครับเอาเข้าไปแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเพื่อรักษา อุณหภูมิของเขานะครับผมเดี๋ยว ผ่านไปสัก สี่ห้า วันหรือหนึ่งสัปดาห์ค่อยจับออกมาผสมพันธุ์ใหม่ลองดูนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคแล้วก็ วิธีการนะครับในการ ดูแลรักษานะครับกบพ่อแม่พันธุ์นะครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์โดยเฉพาะ ช่วงปลายฤดูนะครับหรือกลางๆหรือปลายฤดูหรือช่วงฝนตกชุกนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกชุกนะครับช่วงนี้นะครับเจอพายุอะไรก็แล้วแต่นะครับฝนตกอยู่ตลอดหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับทำให้กบค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของกบไม่ยอมผสมพันธุ์นะครับหรือกบไม่ยอมกอดนะครับกบตัวผู้นะครับก็วันนี้ก็นำประสบการณ์นะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับท่านใด นะครับมีประสบการณ์ก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับหรือพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สอบถามอะไรหรือต้องการแลกเปลี่ยนอะไรนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะมาตอบคำถามตอบตอบนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ